ความคืบหน้าเหตุคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวและสวมรองเท้าผ้าใบบุกเข้าไปที่ร้านทองและชักอาวุธปืนพกสั้นออกมาข่มขู่พนักงานและได้ทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทองคำ2เส้นน้ำหนัก6บาทก่อนรีบเปิดประตูร้านขับรถยนต์กระบะหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วคือนายอินทรเดชฤทธิ์มาอายุ 26 ปีชาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่โดยจับกุมได้ขณะที่กำลังขับรถยนต์กระบะพร้อมกับแฟนสาวที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาพาณิชยการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงควบคุมตัวมาสอบสวนพร้อมกับนำตัวไปตรวจยึดของกลางทั้งสร้อยคอทองคำ2เส้นน้ำหนัก6บาทซึ่งนำไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในย่านของถนนรัฐการเขตเทศบาลนครหาดใหญ่รวมทั้งอาวุธปืนพกสั้น.38และเสื้อผ้าที่สวมใส่ในช่วงเกิดเหตุสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพโดยบอกว่าที่ก่อเหตุเนื่องจากตนเองติดเงินแฟนสาวอยู่ 60,000 บาทโดยบอกว่าขอยืมไปทำธุระแต่ที่จริงเอาไปเล่นการพนันออนไลน์และแพ้จนหมดตัวและเมื่อแฟนสาวรู้เข้าจึงขอเงินคืนตนเองไม่รู้จะไปหาที่ไหนจึงได้ลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านทองดังกล่าว